สวัสดีครับ วันนี้ก็จะขอมารีวิวแอปพลิเคชันนะฮะ ในแอปใน Chrome Web Store นะฮะขั้นแรกครับพิมพ์ตามผมเป็นแอป วันนี้จะเป็นแอปต่างภาพนะครับพิมพ์ตามผมครับ L N S T A N T เป็นวรรค R E T R O ครับผม แล้วเสร็จครับ เลือกอันนี้ครับผม อ่ะคล้ายๆรูปกล้องคล้ายๆ Instagram นะฮะ แล้วติดตั้งครับถ้า Google ให้ใส่อะไรใส่ Google Account ก็ใส่ไปใส่ไปนะ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันมันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งแล้วเราก็เปิดแอปเข้ามา ในหน้าของแอปจะให้ ดาวน์โหลดอัปโหลดภาพฮะแล้วแล้วแต่บางคนจะมีให้ sign in กับ Facebook ด้วย แต่ไม่จำเป็นไม่ต้องสนใจ หาภาพครับผม หาภาพตามใจชอบตามใจชอบย้ำตามใจชอบ รูปนี้ครับผมเปิดเปิดขึ้นมา สักครู่เห็นไหมรวดเดียวเว็บเขาดีไอ้ยะหรือว่าเน็ตดีเอง ไม่รู้ <laughs> นะแล้วเราก็ เลือกนะฮะ แนะนำอันนี้ครับ อันนี้ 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 อันนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นรูปมั่วเปิด ปรับแต่งตามดีไซน์แต่ละคน นี่อะไรประมาณนี้เว็บจะอยู่ไม่นิ่งนะเนื่องจากใช้โปรแกรมอัดอันนี้ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ save image ครับ รอสักครู่ แล้วแต่สภาพเน็ตของแต่ละคน ต่อครับ แล้วก็คลิกขวาแล้ว save image as ครับผม แนะนำให้เซฟใน desktop จะหาง่ายใน My Document จะง่าย ไปที่ My Document ครับ แล้วก็จะเจอไฟล์แบบแบบไฟล์นี้แล้วก็ให้ ไม่ใช่ให้เปิดสิ ให้เปลี่ยน ให้เติมนะฮะ ไม่ใช่อะไร เติมต่อไปเป็นจุด jpg jpg เป็นจุด jpg นะครับ แล้วเราก็เป็นจุด jpg แล้วก็เปลี่ยนเป็นจุด jpg ก็จะกลายเป็นไฟล์ ไฟล์ภาพขึ้นมาครับผม แล้วเราก็เปิดดูได้เลย วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ